มันเมื่อ
มาเด้อซุมเจ้านี่อาหารแซ่บขอเด้อซุมเจ้าเด้อ ขออยากกินตำบักหุ่ง
เอาจ่า
ไปแรง
มาเด้อ ตำบักหุ่งยามมื้อแลงต้มไข่นี่
เจ้าที่ไป
มาเด้อ
เจ้าขี้ได้
กินอันนี้นะพาหลานกินตั้ม
สบายดีจ้าปาลุง
ใบกะเพรา
มาเด้อกินข้าวเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อกินข้าวเด้อพาหลานกินข้าวก็ตำบักหุ่งไข่ต้ม
อืม
ฝนตกบ่ได้ไปตลาดตะลี่กินอันนี้แหละ
ให้มันแล้วแรง
อืม
ไม่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งป้าสิไปเอาจานมาให้ชิมเจ้าก่อนก็ได้ดอก
แล้วเขาจะใส่จาน
แต่ที่อื่นไป
อืม ก็ใส่ติดแล้วลงใส่
นางลุงสบายดีป้าลุงหรือบ่
สบายดีแล้ว
แม่นบ่
อีแม่ลงลงลงลืมนะ
เออเออแม่ลงลงลงเอาเอาแกะใส่นี่ใส่นี่ของไผ่ของมันเอา
เออชุกเลยได้อ้นป้าป้าขอบใจขอบใจชุกเลย เมื่อก็
สุกแล้วบ่
เออจะไปนางเมื่อน้ำห้อนสิเย็นมาถือเอาไข่ไม่ถือน้ำห้อน
บ่
เอาเอา
ครูใส่
เอาได้ใส่ส่งแดงเอามาในกระตาก็สิจับนี่ให้
อาบน้ำแล้ว
อืมตรงนี้สิไปอาบเลย
ยัง กินข้าวแล้วจังอาบแล้วก็เข้าห้อง
ได้กระเจนเต็มหมด
แป๊บแป๊บเลย
เลย น้องบอลก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ของข่อย เออแกะไข่กิน
ป้าป้าขอบใจขอบใจเมื่อก่อน
บ๊ายบายเด้อ
อืม
ป้าเรือน
เอิ้นกินข้าวนั่งก็บอกกินเนาะ ในมอนเราเรียบร้อยเด้อเจ้าเด้อ
อืม เรียบร้อยแล้ว
อืม
เรียบร้อยกว่าคนอื่นแล้ว
เฮ้ยน้องก็กินนะตำมะฮุงค่ะ นี่เอาข้าวค่ะป้าเอาให้ค่ะ กินลูกกิน ฝนตกบ่ได้แวะตลาดเลยตกแห้งแท้แห้งว่า กินแนวนี้แหละว่ะ อันนี้แหละอาหารแซ่บแล้วส้มตำ ส้มตำไข่ต้ม เนาะบอลเนาะ กินลูกกิน ป้าตำแซ่บบ่แซ่บนะกินลูก
นะ
อืม
อ่าก็แกะไข่จะให้คอยกินให้ได้
อืมกินนะ เอื้อยกับน้อง
อืมนะ
เอื้อยตัวน้อยน้องตัวใหญ่ กินลูกกิน พากันหักกันแทงกันเด้อ ยินบอก
อืม
ว้าวใส่กันเด้อ แทงกัน เอื้อน้องกันนะ
มันก็มันก็ช้อนน้ำตีลุง
มังกรซ้อนตีลุงเอาคือว่าในนั้นบัน
คืนเนี่ยก็ผ้าผ้าบอลตีเฮา
เอา
เฮาเฮาแล้วบ่ได้นอนกับไอ้ดัด
คือว่าอย่าง หืม
พากวนพากวนหมด
ที่เห็ดนั่นนั่น
พากวน
บอลก็ไปเสียความ
คันเห็ดนิสัยบดีขอจะบ่ให้เขามาเลยเด้
นอน ผ้าเอาตอบตอบมันตอบนี่ อีอ่ะ นะ
ถ้ารู้สึกว่าเขาบ่โอเค กับเจ้าเจ้าก็บ่หลิ้นนำเข้าใจบ่
อืมเขาก็บอกบอลเลยสิไปเล่นน้ำเขาไว้งั้นถูกเขาบอกใส่กระดาษ
อืม ถ้าเจ้ารู้สึกว่าบ่โอเคเจ้าก็บ่ต้องหลิ้นนำ เจ้าก็ตีตัวออกห่าง กินนี่กินกับตำบักหุ่งยังนี่แซ่บแท้นี่ อืม เนาะ กินบ่ เจ้ากินอยู่บ่
เอาตามน้ำมัน
อืมตำน้ำมันอือ ตอนหน้ามีบอลอยู่อยู่บ่ ฝนตกแฮง
อืมแล้วฮะเขาเห็นบ่บนนอนผัวโล่งๆจะมีแต่หลังคา
อืม นั่นแหละ ลมสาดน่ะสินอนแนวใดเด้
อืม
ฝนตก
เอาใช่เลยนะ
พอหน้าบอกว่าใส่ผ้ากั้งเอา
กินอีกสิ อืม แซ่บลูกกิน ใหญ่มากกับสุปะสุถิ่นกัน เบิ่งกันพี่น้อง มันบอก ลุงคือกัน ได้ดีก็อย่าปะน้อง น้องได้ดีอย่าปะเอื้อย เด้อ
หน่อย
อยู่ไว้ คิดยากยังกะอภัยให้กันพี่น้องกัน สายเลือดได้ เด้อ สายเลือดกันเขาเอิ้นลูกพี่ลูกน้อง คือน้องบอนนี่เป็นลูกน้องเจ้าเป็นลูกเอื้อย ลูกพี่ลูกน้องเขาเอิ้น จะเป็นเอื้อยบอนเป็นน้อง
แม่ไข่มันคือแห้งกระแดง
เอาลูก เอาแกะให้บอน
คือ
หึ พอแล้ว จะพอบ่
เอาหมดทั้งกับพ่อเนี่ย
เบิดน่ะก็พอเลยเจ้าสิอิ่มบ่เลย
อืม
บ่เอาอีกนี่นี่ป้าสิเอาหน่อยนี่
เออ เรื่อง
เจ้าสิกินบ่เบิด
เออ
อืมเอาไปกินบ่เบิดคือกัน
เอา คือว่านั่นนั่นอ้าสุเจ้าคือเป็นนั่นนั่น หึ
กินหน่อยเดียวหนูก็อิ่มแล้วแม่เอ้ย
เอา อืมเก่งเก่งเก่ง ข้าวบดเป็นจาน เอาไปอีก นัดเอ้ยกินข้าวเด้อ
ไข่คือขมค่ะ
หื
ว่าไข่ขม
ไข่บ้านได้ขมเนี่ย
มันบอกคง
อืมบ่ขมดอก กินอยู่กิน
กินน้ำมะเกะ มะเกะแล้วมันบ่ใสมัน
อืม
มันขุ่นๆ
อืมคือเป็นอะไรหน่วย หน่วยนี้คือเป็นอะไรเนาะ
เออเออ
อิ่มแหละ ป้าพ่อมาสิแกะหน่วยนี้ให้ เพิ่นกินขนมเด้เนาะบักหลายๆหนึ่ง ม่วนใส่ม่วนใส่
เอาไปกินด้วยกัน
ไปเอาน้ำเย็นออกมากินเด้อ
ตุ้มไข่เอามือมากิน
ฮะ
กินน้ำกินหน่อยหนึ่งตุ้มไข่
ต้มไข่กินหน่อยกินหน่อยหนึ่งบอก เออ
กินน้ำกินหลาย
มานั่งนี่มานั่งนี่ นั่งน้ำป้าก่อน นั่งน้ำป้านี่อืม กินละกินน้อยนึงบ่ต้มไข่นี่ อืม แนวอื่นละกินหลายบ่
โอเคบ่มักต้มไข่
สงสัยบ่มักต้มไข่นะกะเนาะ
ทอดไข่ยังคักมันนั่งบ่มัก
อืมทอดไข่แห้งแล้ว ป้าบ่ได้ไปตลาดเนาะ อืมเจ้าก็เลยบ่ได้กินแนวอื่น ฝนตกเห็นบ่มาแวะตลาดบ่ได้ แสดงว่าเบื่อไข่ แม่นบอก
เลยแต่ตอนนี้จะโตของเขาจะกินน้อยแหละ
กินเป็นร้อยเลยอืมคุณพ่อ
กินไข่จนหนากินไข่อะ
เย็นมาให้แม่นะลูก
โอ้ย
เย็นให้น้องน้ำ เออเออก็อย่าไปเอาตัวมันติดสิวะลูกในหิวน้ำแล้วนี่ โอ้บอกว่าเบื่อไข่เนาะ
โอ้ยมีแต่ต้องเล็ก เอาไปทอดก็ได้
เอามันมาใส่ซิปไว้นี่
กินไปนี่
ป้าก็บ่จักแล้วว่าตัวเบื่อไข่
เอามากินไข่ละ
อืม จับมันไหม
ผมมีตกยำ
อืมป้าก็อิ่มคือกัน
มีแต่เด็กนี่เลย
มันชอบท้องอันเลย
ลาปลาลูกมึงรู้หัน พากันลาปลาลูกเยอะ
สิบเอ็ดนาที
อืมมาลาปลาลูก เอาไพ่ศิลาก่อนลาหน่อยแม่
คลิปนี้น้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้องนิ่งเลยจ้าบ๊ายบาย
อืมบอลได้ใช่ปะนี่
โอ้
ลาก่อนเด้อปลาลุงวะเนี่ย
ย แล้วก็ไปลุง
นี่เห็นยังสิ
แล้วก็ไปลุง
ไปก่อน เออบายบาย อืม